อ๋อมาดูอ <|so|>? ะไก nah. ินกยาด้วยที่ัเนะเาบอกเนี่จะเข้าหวีแล้วนีมันเผ็ดนะถมันลาีนะผู้นยผู้นยผู้นยคร